สวัสดีครับอยู่กับดุ๊กดิ๊ก Channel คือเก่านะครับมื้อนี้ เปิดซ่องขึ้นมากะ แพ็กบักทันครับแพ็กบักทัน มื้อนี้ไปเก็บบักทันมาครับ มาแพ็กส่งลูกค้าครับ ลูกค้าเพิ่นบอกว่า อยากได้ถุงให้ถุงให้ ให้ขายในราคายี่สิบบาท อ่าก็เลยได้ให้ส่งเพิ่นนะครับ ลูกค้าเพิ่นสั่งอยู่ร้อยถุงนี่แหละครับ นี่ครับจักสิได้พอร้อยบ่พอร้อยคันได้พอร้อยก็ได้เก็บ คันบ่พอก็สิได้เก็บครับ ครับก็หลายอยู่นะครับ อันนี้บักทันแก้วนะครับ เป็นบักทันลูกเล็กๆก็มูนี่ครับนี่ครับ ทันแก้ว ทันสามรสก็สิใหญ่กว่าบักทันแก้วนะครับ นี่ครับ เก็บไว้อันนี้ลูกค้าสั่งอีกครับนี่ครับสั่งอยู่ สิบโลบ่ต้องแพ็คถุงหยัง นี่ครับสวนบักทันเฮา ก็สิอยู่ประมาณ ห้าถึงหกไร่นี่แหละครับแม่เฒ่าว่าห้าถึงหกไร่ สวนแม่หนู ค่ายพ่อจันจอ ครับทางปากเข้ามาทางปากสวนเข้ามา ที่เป็นสวนบักทันนะครับ